สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดล เสนอรายการโภชนาการออนไลน์ รายการที่ให้สาระความรู้เรื่องอาหารและโภชนาการ พบกันเป็นประจำทาง www.inmu.mahidol.ac.th เว็บไซต์ที่เต็มไปด้วยสาระประโยชน์ต่อสุขภาพ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะ พบกันเป็นประจำกับรายการโภชนาการออนไลน์นะคะ รายการนี้ก็จะนำสาระประโยชน์ด้านอาหารโภชนาการและสุขภาพมาเสนอท่านผู้ฟังเป็นประจำ วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของ รสเค็มนะคะ ซึ่งเป็นรสชาติของอาหารที่ทำให้คนเราเนี่ยกินอาหารได้ หรือบางคนบอกว่าแหมถ้าจืดๆไม่มีความเค็มไม่มีรสอะไรเลยเนี่ยจะกินอาหารไม่ค่อยอร่อย ก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดในส่วนนี้มันก็จะเป็นส่วนที่มีประโยชน์ใช่ไหมคะ ทีนี้ก็อยากจะทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยรสเค็มมีผลอย่างไรกับสุขภาพ ซึ่งวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วันทนีย์เกรียงสินยศ อาจารย์จากสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอาจารย์คะ จริงๆแล้วอาหารรสเค็มเนี่ยทำให้เรากินอาหารได้นะคะ บางคนเนี่ยติดเลย มีผลอะไรกับสุขภาพไหมคะ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าถ้าเค็มแค่พอดี อย่าเค็มมากเกินไป ก็อาจจะไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้เวลาพูดถึงความว่าเค็มเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่าอร่อยแล้วเราก็ทานได้มากขึ้น แต่ในหลายครั้งเนี่ย โอ้โห แบบเรียกว่าเป็นการแบบเค็มจัดเลย
ค่ะ
แล้วก็ได้ปริมาณมากๆบ่อยๆเนี่ย อาจจะทำให้มีผลกับทำให้มีปัญหาในเรื่องของความดันโลหิตสูงขึ้นได้ค่ะ
อาจารย์นะความเค็มนี่ คือบางทีดิฉันว่าแค่นี้ก็เค็มแล้ว แต่บางคนเนี่ย เขาดูว่าเขาใส่เยอะ แล้วเขาก็บอกว่าไม่เห็นเค็มเลย คือความเค็มเนี่ยมันมีอะไรที่เป็นตัววัดไหมคะ เพราะว่า คือคนแต่ละคนเนี่ยความรู้สึกมันไม่เหมือนกันแน่นอน
ใช่ค่ะ คืออันนี้ต้องบอกว่าเป็นเพราะความเคยชินนะคะ คือการรับรสเนี่ย อาจจะแบบว่าบางคนเนี่ย รู้สึกไวนะคะ กินนิดเดียวก็รู้สึกว่าเค็ม แต่ถ้าหากว่าคนที่กินอาหารเค็มบ่อยๆเนี่ย
ค่ะ
จะมีความรู้สึกเริ่มชิน ก็เหมือนกับไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่ ต้องกินให้เพิ่มขึ้น
ค่ะ
จริงๆตัวที่ทำให้เกิดอาหารที่มีรสเค็มเนี่ย ก็คือในเรื่องของโซเดียมคลอไรด์
ค่ะ
นะคะ ที่บอกว่ากินเข้าไปมากเกินไปแล้วมีปัญหา เพราะว่าเวลาเรากินเค็มปุ๊บเนี่ย เราจะรู้สึกกระหายน้ำใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็จะดื่มน้ำมากขึ้นนะคะ ในส่วนของตรงนี้
แล้วจริงๆแล้วเนี่ย อาจารย์พอมีปริมาณหรืออะไรที่บอกว่า คนเราเนี่ยกินเค็มเท่านี้พอแล้วสำหรับสุขภาพแล้วไม่เป็นอันตราย
จริงๆต้องบอกว่าให้เค็มน้อยที่สุด นะคะ
อืม
ก็จะถือว่าดีกว่านะคะคือถ้าพูดถึงว่าเวลาพูดถึงว่าความเค็มเนี่ยเป็นความต้องการเท่าไหร่เนี่ยไม่มีตัวเลขนะคะ
อ๋อค่ะ
ตัวเลขจะออกไปในเรื่องของบอกที่เมื่อกี้บอกว่าความเค็มเนี่ยมาจากโซเดียมคลอไรด์เป็นหลักนะคะ
ค่ะ ก็คือเกลือแกงใช่ไหมฮะ
ค่ะก็คือเกลือแกงค่ะแต่เวลาพูดถึงความต้องการเนี่ยจะบอกกลับไปเป็นความต้องการของโซเดียมนะคะ
อืม
ทีนี้ก็ต้องย้อนกลับไปว่าเอ๊ะทำไมพูดอย่างนั้นก็เพราะว่าโซเดียมเนี่ยเป็นแร่ธาตุตัวหนึ่งที่มีความสำคัญกับร่างกายนะคะ
คือเดี๋ยวนะคะโซเดียมเนี่ยคือเป็นองค์ประกอบอยู่ใน
อยู่ในเกลือแกง
รสเค็มอยู่ในเกลือแกงค่ะ
ค่ะเพราะว่าถ้าพูดถึงว่าเกลือแกงคืออะไรเกลือแกงก็คือโซเดียมคลอไรด์นะคะเพราะนั้นพูดคำว่าโซเดียมโซเดียมก็คือส่วนหนึ่งที่อยู่ในโซเดียมคลอไรด์นะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เวลาพูดถึงเกลือแกงเนี่ยถ้าพูดถึงเกลือแกงโดยทั่วไปโซเดียมคลอไรด์เนี่ยก็จะมีโซเดียมอยู่ประมาณ 60% นะคะก็คือว่าถ้า 100กรัมก็จะเป็นโซเดียมสัก 60 กรัม
อืมก็ค่อนข้างเยอะเหมือน สัก 60 กรัมค่ะ
ค่ะนั้นง่ายๆของความต้องการอย่างที่บอกว่าโซเดียมเนี่ยก็คือเป็นแร่ธาตุตัวหนึ่งที่มีความจำเป็นกับร่างกายที่ทำช่วยในการรักษาสมดุลของน้ำนะคะช่วยในการรักษาความเป็นกรดด่างต่างๆเหล่านี้
อืม
ร่างกายเราต้องการแต่เราต้องการน้อยมากเมื่อกี้เราพูดถึงคำว่าเป็นกรัม
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แต่จริงๆร่างกายเราต้องการเนี่ยแค่ประมาณ1,000 กว่ามิลลิกรัม
อ๋อเป็นแค่หน่วยมิลลิกรัมเท่านั้นเองอืม
ใช่ค่ะ คือถ้าย้อนกลับไปเนี่ยก็คือประมาณสักประมาณโดยทั่วๆไปเนี่ยอาจจะมีความต่างกันขึ้นอยู่กับอายุขึ้นอยู่กับเพศนะคะ
ค่ะ
ความต้องการโดยทั่วๆไปอยู่ที่ประมาณ 1.5 กรัม
อืมต่อวันเหรอคะ
ต่อวันค่ะ
น้อยมากๆค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ตัวเลขนี่อาจจะไม่ค่อยคุ้นบางคนอาจจะคุ้นมาจะคุ้นกับตัวเลขบางตัวที่พูดคำว่า 2,400 มิลลิกรัม
ค่ะอันนั้นมันต่างกันยังไงคะ
หรือว่า 2.4 กรัมอันนั้นคือตัวเลขสูงสุด
อ๋อที่จะ
ที่เรากินเข้าไปแล้วเนี่ยจะไม่เกิดอันตราย
อืม ก็คือหมายความ
แต่จริงๆร่างกายเราไม่ได้ต้องการขนาดนั้น
ค่ะหมายความว่าไม่ควรกินเกิน
ใช่ค่ะ
ขนาดนั้นหรือว่าพยายามให้กินให้น้อยที่สุดเท่าที่เราจะกินได้
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์คะพอพูดถึงรสเค็มเนี่ย ก็คือมันก็มีความจำเป็นต่อสุขภาพถูกไหมคะ
ค่ะ
ทีนี้ในเด็กเล็กๆนะคะ
อือฮึ
ทารกเนี่ยค่ะพอเริ่มที่จะให้อาหารเสริมได้เวลาเราทำข้าวหรือทำอาหารเสริมให้ลูกกินเนี่ยค่ะ อันเนี้ยค่ะหลายคนเนี่ยจะบอกว่าถ้าไม่เติมรสชาติเลยเนี่ยอาจจะ เด็กอาจจะไม่ชอบ คืออาจจะใช้ความรู้สึกของตัวเองเข้าจับแต่จริงๆแล้วเนี่ย จำเป็นไหมคะว่าเวลาเราทำข้าวพวกข้าวครูดหรือว่า ทำพวกข้าวบดอะไรให้ลูกเนี่ยนะคะ ต้องมีการเติมเกลือหรือเติมซีอิ๊วลงไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ต้องบอกว่าไม่จำเป็นเลยนะคะ โดยเฉพาะในเด็กเล็กๆเนี่ยเขาจะชินกับหมายถึงว่าเขาจะรับรู้ของอาหารตามธรรมชาติสิ่งที่เราให้เนี่ยเราจะช่วยในเรื่องเกี่ยวกับการกลืน
อืม อ๋อค่ะ
การใช้ลิ้นนะคะ ในส่วนของตรงนั้น
อ๋อ
เรื่องของรสชาติอาหารยังไม่ต้องไปรีบร้อนที่จะให้ใช่ค่ะนะเด็กก็จะกินเองจากในส่วนของตรงนั้น
ไม่ต้องกังวลใช่ไหมคะ
การปฏิเสธอาหารของเด็กเล็กๆเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ชอบในเรื่องของรสชาติ แต่อาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่พร้อมในเรื่องของการกลืนในเรื่องของตัวรสสัมผัสบางอย่างนะคะ
อืม อ๋อค่ะ
แล้วก็อาจจะทิ้งระยะสักวันสองวันให้ซ้ำไปนะคะ เด็กก็จะรับได้มาก